สวัสดีครับ ผมแอร์จากช่อง Air backpacker ผม วันนี้นะครับผมมาที่ วัดพระธาตุนารายณ์เจงเวงผมมาแต่เช้าเลยนะ ตอนนี้ก็ ประมาณ7 โมงเช้านะผม ก็วันนี้นะครับผมพามาชม พระธาตุนะผมเป็นศิลปะขอมนะครับ เห็นไหมฮะ คือพระธาตุแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นพร้อมกับ พระธาตุภูเพกนะผมที่ผมได้เคยพาไปชมในช่วง EP ก่อนๆเนาะ ครับแต่ว่า ตามเรื่องเล่าตามตำนานครับ ที่นี่นะครับถูกสร้างโดยกลุ่มสตรีนะครับผมตัวปราสาทแห่งนี้นะครับก็ยังมีหลายส่วนที่ถือว่า ยังเป็นสภาพดั้งเดิมแล้วก็ยังมีความสมบูรณ์ครับเห็นไหมฮะ ด้านบนจะเห็นได้ว่าพวกก้อนหินต่างๆที่มีการแกะสลักนะครับก็ถือว่าสภาพนี้ยังสมบูรณ์มากๆเลยนะผม ครับแต่ว่ามันจะมีส่วนฐานนะครับก็คือส่วนฐานตัวนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวนี้จะเป็นศิลาแลงนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ซึ่ง ปกติแล้วเดิมๆครับเดิมๆของตัวปราสาทนี้จะเป็นหินทรายนะผมอย่างเช่นด้านบนนะครับด้านบนจะเป็นของเก่านะครับผมเป็นหินทรายนะก็คือ ที่ ปราสาทตัวนี้นะครับปราสาทนี้เนี่ย ก็ถูก บูรณะนะผมบูรณะขึ้นมาใหม่เนาะก็อย่างเช่นในส่วนฐานแล้วก็ในตัวของปราสาทเองบางจุดนะผม ก็จะมีการบูรณะใหม่นะครับ โอ้ โหเมื่อกี้มีกระรอกครับผม ครับ ที่นี่ก็มีความสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าด้านในของตัวปราสาทนะครับก็จะ บรรจุ อุรังคธาตุไว้นะครับผมก็คือเป็นกระดูกส่วนหน้าอกของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้นะครับ นี่นะ จะสังเกตว่าหลายส่วนครับหลายส่วนนี้ยังมีความสมบูรณ์มากนะผม โน่นครับมีกระรอกด้วย นะครับ ส่วนฐานนะครับส่วนฐานนี่จะเป็นศิลาแลงนะผม นะครับแล้วก็ ตรงพื้นนะครับนี่ครับตรงพื้นเนี่ยจะเป็นศิลาแลงนะอันนี้น่าจะเป็นการเอามาทำใหม่นะครับผม นะครับ คือผมมาช่วงเช้าเนาะพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้นะครับมันก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็ เป็นประวัติคร่าวๆนะผมเป็นปราสาทก่อด้วยหินทรายนะครับมีมุกยื่นออกทางด้านหน้าเล็กน้อยซึ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะผม มีประตูทางเข้าอยู่ที่มุมเพียงด้านเดียวนะครับส่วนอีก3ประตูเป็นประตูปลอมนะผม หรือว่าเป็นประตูหลอกนะ ได้พบแผ่นทับหลังสลักเป็นรูปพระกฤษณะกำลังประลองกับสิงห์นะผมและมีหน้าบันเป็นรูปพระศิวะ นาฏราชนะครับผมก็คือพระศิวะฟ้อนดำนะครับ รวมทั้งพระนารายณ์บรรทมศิลป์นะครับผม น่าจะได้รับอิทธิพล ศิลปะสมัย เขมรบาปวนนะผมหรือมีอายุประมาณพุทธศตวรรษที่16นะครับก็คือที่นี่นะครับอย่างที่ผมบอกนะถูกสร้างขึ้นพร้อมๆกับ พระธาตุภูเพกนะผม โดยตามเรื่องเล่าตำนานแล้วที่นี่ถูกสร้างโดยกลุ่มสตรีนะครับแต่ว่า คือตัวปราสาทเองจะมีขนาดเล็กนะผมขนาดเล็กกว่า พระธาตุภูเพกเยอะเลยนะครับ นี่ผมก็ เป็นศิลปะขอมอีกที่หนึ่งที่พบในจังหวัดสกลนครครับก็คือสกลนครเนี่ย เป็นพื้นที่ที่สมัยก่อนเนี่ยอารยธรรมขอมในรุ่งเรืองนะ ก็ บางคนอาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับขอมนะก็คือพอได้ยินคำว่าขอมเนี่ยบางคนจะ เข้าใจว่าเป็นเขมรผมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ขอมเนี่ย เป็น บรรพบุรุษของไทย ส่วนหนึ่งเลยนะผมก็คือ ขอมเนี่ยเขาจะอยู่ในระดับที่เป็น จะว่าไงดีเป็นระดับของวิศวกรเนาะ ก็คือ สิ่งที่หลายคนเข้าใจว่าขอมนี่เป็นเขมรเนี่ยจริงๆนะไม่ใช่นะครับ มันเป็นข้อมูลที่ ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับผมก็คือขอมเนี่ยเป็นบรรพบุรุษของไทยนี่แหละนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างผมที่ผมได้พาไปดูผม ไม่ว่าจะเป็นที่พระธาตุภูเพกเองเนาะหรือว่าหลายๆที่ที่ มีการค้นพบศิลปะขอมนะครับก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่แถวนี้ของแถบนี้นะ มีแต่ก่อนเนี่ยมีอารยธรรมขอมเนี่ยอาศัยอยู่จริงๆนะผม ครับ ที่นี่นะครับอยู่ในเขตของอำเภอเมืองสกลนครผมสำหรับใครที่มาเที่ยวสกลนครเนาะมาเที่ยวสกลนครก็สามารถที่จะแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับเพราะว่า จริงๆเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากสนามบินนะครับผม ครับ ถือว่ายังสมบูรณ์มากนะครับผม ตามที่ประวัติได้กล่าวไว้นะผมก็คือ ตัวปราสาทเองจะมีมุกนะผมมีมุกก็คือส่วนที่ผมชี้นะครับยื่นออกมาทางด้านหน้าก็คือฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งทิศตะวันออกนะผม แล้วก็มีประตูทางเข้าแค่ทางเดียวก็คือทางนี้นะครับแล้วก็ทางขึ้นก็มีแค่ทางนี้เนาะ ส่วนประตูอื่นนะครับอย่างเช่น นี่นะครับผม ก็จะเป็นประตูหลอกนะครับเห็นไหมฮะ บางส่วนก็จะเป็น ที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ว่าตัวปราสาท เนี่ยส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะเป็นของเดิมนะผมซึ่ง เขามีการ ทำแบบเห็นไหมมีความประณีตมากผมก็คือหินแต่ละก้อนนี่เรียงกันแบบแนบชิดเลยนะครับ ผมก็ถือว่าเป็น สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อีกที่หนึ่ง ของจังหวัดสกลนครครับเพราะว่าด้านในเนี่ยมีการบรรจุองค์ อุรังคธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ก็คือกระดูกส่วนหน้าอกนะครับไว้ที่นี่นะแต่ว่าตอนนี้ทางวัดไม่ได้อนุญาตให้เข้าไปนะผมเพราะว่าเขาล็อกไว้นะครับ ล็อกไว้2ชั้นเลยนะครับผม นะ ก็ มีเรื่องเล่าตำนานผมว่าที่นี่เนี่ย ถูกสร้างแข่งกับที่พระธาตุภูเพกเนาะแต่ว่าที่นี่ถูกสร้างโดยกลุ่มสตรีนะครับแต่ว่าที่พระธาตุภูเพกเนี่ยถูกสร้างโดย กลุ่มของบุรุษก็คือกลุ่มผู้ชายนะครับ ก็แต่ว่าที่พระธาตุภูเพกเนี่ยเนื่องจากว่ามีการทำแบบ ขนาดใหญ่เนาะขนาดใหญ่ แล้วทีนี้สร้างไม่เสร็จนะครับก็ได้แค่ส่วนฐานเนาะแต่ที่นี่เนี่ย จะมีขนาดเล็กกว่ามากนะครับผมก็เลย ถูกสร้างไว้จนเสร็จนะครับเห็นไหมฮะ ตัวปราสาทถือว่ายังสมบูรณ์มากนะครับ เห็นไหม แต่ ที่นี่เขาจะเรียกว่าพระธาตุนารายณ์เจงเวงนะครับส่วนจะเรียกว่าพระธาตุหรือปราสาทนั้นอันนี้จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับยุคสมัยที่ ใช้เรียกนะผม แต่จริงๆก็คือเป็นลักษณะของปราสาทครับนี่น้องหมามาเล่นด้วยครับ มานี่มานี่ <laughs> <laughs> น้องหมาเชื่องมากผม <laughs> นี่ตอนนี้มา2ตัวครับผม นี่ครับสีดำทั้ง2ตัวครับแต่ว่าน้องตัวนี้จะมีสีแดง ตรงเท้าด้วยนะ <laughs> นี่กำลังซนนะผม นี่ผม ส่วนในกองนี้นะครับน่าจะเป็นผมดูก่อนนะ น่าจะเป็นศิลาเก่านะผมที่ เมื่อก่อนก็เป็นชิ้นส่วนที่ประกอบอยู่ในตัวปราสาทนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่ามันมี บางส่วนที่ถูกแตกหักไปนะผมก็เลยถูกเอามากองรวมไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะ อันนี้เป็นหินเก่านะผม ก็จะมีร่องรอยนะครับผมที่เขาแกะสลักไว้ตั้งแต่โบราณนะครับ นี่ผม หินแต่ละก้อนก็จะมีการ เจาะรูแบบนี้นะครับผมนี่นะ ก็น่าจะเป็น กรรมวิธีของคนสมัยก่อนเนาะในยุคที่เขาใช้ทำครับแต่ว่าจุดประสงค์นี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะว่า เขาเจาะเพื่ออะไรนะผม นะ ก็เป็น ศิลปะยุคเดียวกับที่พระธาตุภูเพกนะผมก็คือตามตำนานแล้วก็คือสร้างพร้อมกันนะสร้างแข่งกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมี พญานาคนะผม ในวัดนะอันนี้คือ ทางวัดสร้างขึ้นใหม่นะครับไม่ใช่ของเก่านะ มีพญานาคแล้วก็ด้านหน้าก็ มีสระน้ำนะผมนะ ที่นี่วัดพระธาตุนารายณ์เจงเวงผมอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถแวะมากราบสักการะแล้วก็เยี่ยมชมได้นะผม เป็นศิลปะขอมยุคโบราณนะผมที่พบที่จังหวัดสกลนครครับ วันนี้ก็ คงจะมีเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินทางไปอีกสถานที่หนึ่งเนาะก็เป็นศิลปะขอมเช่นกันครับแต่ว่าที่นั่นเนี่ย จะต้องเดินทางไปอีกที่หนึ่งผมไม่ได้อยู่ที่นี่นะก็อยู่ในเขตของอำเภอเมืองเช่นกันครับผมก็คือเป็นสะพานขอมนะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะ <laughs> น้องหมา2ตัวกวนมากผมโอเค วันนี้ก็เดี๋ยวขอเดินทางต่อผมนี่เดี๋ยวลาน้องๆ2ตัวไปพร้อมกันครับนี่นะ กำลังซนเลยผม ครับผมก็ผมขับรถเข้ามาไม่ไกลนะครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ที่ตัวเมืองสกลนครนะผมก็ อย่างที่ผมบอกไว้ฮะก็ผมจะพามาชมสะพานขอมนะผมก็เป็นสะพานขอมโบราณนะครับซึ่ง อยู่ตรงหน้าผมนี่เองนะผม นี่นะ จะสังเกตได้ว่านี่ครับ ก็คืออยู่ตรงเกาะกลางถนนเลยนะครับผม ซึ่งมันต่ำกว่าถนนนะครับก็ไม่มั่นใจเนาะว่าในอนาคตนี้มันจะถูกทับถมไปจน ไม่เห็นเลยหรือเปล่านะผม นี่คือสะพานขอมโบราณครับส่วนอันนี้นะครับเป็นต้นไม้กลายเป็นหินนะครับผม นี่ครับ อายุประมาณ10 ล้านปีนะครับผมนี่นะ มันคือต้นไม้นะครับเห็นไหมฮะนี่นะ จะมีลักษณะของเนื้อไม้อยู่นะครับผม ก็คือเป็นไม้ที่กลายเป็นหินนะครับ นี่นะ แข็งมากครับเป็นก้อนหินเลยนะครับผม ส่วนนี้ก็คือ สะพานขอมนะผม คือจริงๆสะพานขอมเนี่ย จริงๆด้านล่างครับตรงนี้มันจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนเสานะ นี่ครับ เป็นลักษณะเป็นเหมือนเสาซึ่งมันลึกมากนะผมแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยดินมันทับถมนะผมก็เลย มองไม่ค่อยเห็นนะ ครับ แล้วก็ลักษณะนี้จะเป็นศิลาแลงนะผม ครับ ที่เป็นศิลาแลงไม่ใช่อะไรนะครับก็คือ ต้องบอกก่อนว่า สะพานตัวนี้นะครับสะพานตัวนี้เนี่ย ไม่ใช่ของเดิมนะผมเป็นของใหม่ที่เขาทำขึ้นมานะครับ ก็เมื่อก่อนเนี่ย ในสมัยก่อนครับมีสะพานอยู่ตรงนี้จริงๆนะครับแต่ว่า กรมทางหลวงผมได้มีการทำถนนแล้วทีนี้ <laughs> เดี๋ยวรถผ่านก่อนนะผม ทีนี้นะครับเมื่อมีการทำถนนเนี่ย สะพานเก่าที่เป็นสะพานขอมเนี่ยถูกกรมทางหลวงเนี่ยรื้อนะผมก็คือรื้อทิ้งเลยนะผม ซึ่ง พอ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ในจังหวัดสกลนครเนี่ยเขารู้แล้วเขาไม่ยอมนะผม ก็เขาให้มีการจัดสร้างขึ้นมาทดแทนที่เขารื้อไปผมก็เลย ได้ตัวนี้มาแทนนะครับนี่นะก็คือสะพานตัวนี้ผมแต่ก็เขาก็ทำจำลองมาจากสะพานเดิมนะผม ซึ่งสะพานเดิมนั้นเป็นหินทรายนะครับ แล้วตัวนี้นี่เป็นศิลาแลงนะผมก็เป็น สะพานที่ทำขึ้นมาใหม่จริงๆมันเป็นสะพานนะครับผมเป็นสะพานสูงนะ ก็ตามความเชื่อสมัยก่อนเนาะก็คือเป็นสะพานที่เอาไว้ข้ามน้ำแล้วก็เป็นเหมือนฝายนะผมฝายทดน้ำนะ ก็ที่นี่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะผม นะ ก็เป็นศิลปะของผมจริงๆน่าเสียดายมากนะครับเสียดายของเดิมนะ ของใหม่ก็เป็นแค่การจำลองนะผมไม่ใช่ของเดิมนะครับผม นะ ของเดิมคือถูกรื้อทิ้งหมดแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปเนาะ ตรงบริเวณที่เป็นเสาด้านล่างจริงๆเนี่ยมันลึกมากนะผม นะแต่ว่าปัจจุบันก็นะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยมันต่ำกว่าถนนนะผม เวลาที่ช่วงน้ำท่วมเนาะน้ำท่วมตรงนี้คือท่วมมิดเลยผม มันมีปีที่น้ำท่วมสกลนครเนาะตรงนี้ก็คือท่วมหมดเลยนะครับนะพวกดินก็จะลงมาทับถมตรงนี้นะผม นะนี่คือสะพานขอมนะครับเป็น อีกหนึ่งหลักฐานนะผม ทางอารยธรรมที่จังหวัดสกลนครครับ ว่าครั้งหนึ่งเคยมี อารยธรรมขอมรุ่งเรืองมากนะผม นี่ตรงนี้ก็จะมี สะพานขอมแล้วก็ต้นไม้กลายเป็นหินนะครับ นะอยู่กลางเมืองเลยครับผม วันนี้ก็ คงจะมีประมาณเท่านี้ครับเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็ ผมก็จะขอตัวเดินทางต่อครับเดี๋ยวจะกลับบ้านละเดี๋ยวเจอกันอีพีหน้านะครับสวัสดีครับ